นายพร้อมใช่ไหม
พร้อมตลอดอยู่แล้ว
ไปลุยกันเลย นายว่าเราต้องไปไหนต่องั้นเหรอ
เอาตามที่นายเลือกเลย
ฉันว่าห้องนี้แหละ มาแล้วสินะ เตรียมลุยเลยเพื่อน เอ๊ะเดี๋ยวนะ ทำไมมันมองไม่เห็นฉัน นายก็ด้วย
ฉันก็ไม่รู้ ตาไม่ดีมั้ง
แต่บลู
เฮ้ย Black Cameraman ทางนี้ เมื่อกี้นายพูดถึงบลูอย่างนั้นเหรอ
ฉันก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน
ไอ้เครื่องนี่วันหลังฉันยืมใช้บ้างนะ
นายได้ยินไหมเสียงใครอยู่ในนั้น
ฉันไม่คุ้นหน้ามันเลยนะ
ฉันคุ้นๆเหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะ
อะอ้าวจำกันไม่ได้หรือไงพวกมันอยู่ในนี้
คิดจะเรียกลูกน้องอย่างนั้นเหรอ
ระวัง
อยู่ในนี้พวกแกคิดว่าจะสู้ฉันได้หรือไง
ของเล่นเยอะนะแม่แก
เล่นให้สนุกนะเด็กๆเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวก่อนครั้งนี้ฉันจะไม่ยอมให้แกหนี
คิดว่าจะจับฉันได้จริงๆหรือไงบายบาย
แกจะไม่ได้ไปไหนทั้งนั้น
อ้าวเฮ้ยนี่แก
มาฆ่าฉันสิแกอยากทำอยู่แล้วนี่
งั้นก็คงต้องฆ่าจริงๆแล้วสินะ
วันนี้ฉันต้องให้แกชดใช้ในสิ่งที่แกทำ
ฉันทำอะไรเหรอ
ลุยเลย
จัดไปเอ้ย
พวกแกมันโง่สิ้นดี
แก
ปล่อยเพื่อนฉันแกตาย
โอ้ยน่ารำคาญ ตายตามเพื่อนแกไป
ปะโถเว้ยเออ
ไปตายซะไอ้ส้วมโง่พวกแกไม่มีวันชนะ
แบล็ค
นี่พวกแกคิดจริงๆหรือว่าจะชนะฉันได้ เฝ้าศพเพื่อนแกไปแล้วกันเอ๊ะ
ลาซิวีแมน
เทคโนโลยีของฉัน
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยอย่าอย่าแก ไป โอ้ยอะไรวะเนี่ย
Cameraman โจมตี
ฉันไม่ยอมให้พวกแกฆ่าง่ายๆหรอกนะไอ้พวกโง่
ระวังนะทุกคน
หลบก่อนเร็ว
วิ่งไปเร็วขึ้น
ถอยก่อนพวกเราถอย
ฉันยังมีเซอร์ไพรส์ให้พวกแกอีกเพียบ
ทุกคน
ลุยเลยสาวๆ มาเล่นกับฉันดีกว่าไอ้แก
อยากเล่นก็จัดให้
เฮ้ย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 โอ้โหล่วงเลย
กระจอกเป็นบ้า นี่พวกแกคิดว่าเอ๊ะ
ไอ้พวกตัวเล็กตัวน้อย พวกแกมันน่ารำคาญออกไป
สุดยอดไปเลยฆ่ามัน
ยอมแพ้เถอะแกจะได้ไม่ตาย
พวกแกคงคิดไม่ถึงละสิ ว่าฉันออกข้างบนได้ โอ้โอ
จะไปไหนอ้ย่างนั้นเหรอ
ย
ตำรวจเนี่ยล้อมไว้หมดแล้ว เอาหน่อยไหมทีวี
นิดเดียวแล้วกัน ยกให้เจ้าลำโพง
ไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะเบามือที่สุด เหมือนที่แกเคยทำกับฉัน
สมใจเขาแหละ
ระวังเจ็บมือด้วยนะเพื่อน
โอ้โห จบแล้วสินะ Last Cinema Man สินะ ไหวไหม
แค่ทดลองนะ
<laughs> ลำโพงก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวนะ Black Speaker Man เป็นยังไงบ้างเพื่อน เดี๋ยวเพิ่งตายนะ
พันธมิตรจง
พันธมิตรจงเจริญ
นายโอเคใช่ไหม
ฉันไม่เป็นไร
Camerawoman มาช่วยทางนี้หน่อย
เดเดี๋ยวนะ นั่นบลูเหรอ นี่ฉันเจ็บจนเห็นภาพหลอนแล้วเหรอเนี่ย อะไรกัน แล้ว สองคนนั่นคือใคร อะไรเนี่ย นี่คือ
เยี่ยมมาก ต้องขอบคุณนายที่ scientist นั้นตาย ยังไงก็ตาม ภัยที่ใหญ่กว่ากำลังมา นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าความลับบางอย่าง ควรจะเป็นความลับต่อไป ไม่มีหลักฐานเหลืออยู่ ยกเว้นอยู่อย่างเดียว สงครามนี้นายรอดไปไม่ได้ Black Camera Man
คืออะไร ฉันไม่เข้าใจเลย แล้วฉันเป็นอะไรเนี่ย ฉันกำลังจะตายอย่างนั้นเหรอ ไททัน ฝากด้วยนะ พันธมิตร จงเจริญ